แล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้นะครับผมสำหรับการเห็นอาวุธตัวท็อปของรัสเซียเข้ามาประจำการแนวรบที่แนวหน้าทั้งหมดแล้วนะซู 57 ก็ออกมาแล้วรถถัง T-90 เวอร์ชันรุ่น S ก็เจอมาแล้วและส่งมาเยอะซะด้วยเฮลิคอปเตอร์กา 52 Alligator ระดับท็อปอะไรต่างๆ ส่งมาหมดแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้ใครหลายๆคนยังหวังอีกสักอย่างหนึ่งที่จะถูกส่งเข้ามานะครับผมนั่นก็คือรถถังตัวเก่งของรัสเซียและเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่สุดอย่าง T-14 อมตะแต่นั่นก็คงจะไม่เด่นเท่าตัวนี้อย่างแน่นอนเลยเพราะเป็นอาวุธที่มีศักยภาพสูงและเรียกได้เลยว่าดีที่สุดในโลกณเวลานี้เลยนะกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-500 ที่มาในวันนี้เองก็มีการรายงานจากยูเครนแล้วว่ารัสเซียไม่นิ่งเฉยภายหลังจากการโจมตีไครเมียอย่างหนักหน่วงโดยพลโทไคริโลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองยูเครนคนดีคนเดิมออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวในช่วงของวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็นานเกือบอาทิตย์แล้วระบุว่ารัสเซียนั้นได้มีการสั่งย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-500 ให้เข้ามาที่ดินแดนของไครเมียเป็นครั้งแรกโดยมีหน้าที่เพื่อปกป้องสะพานเคิร์กสะพานที่เป็นหัวใจหลักเชื่อมระหว่างแคว้นไครเมียและรัสเซียซึ่งในอดีตเรียกได้เลยว่ายูเครนมีการไปถล่มสะพานแห่งนี้บ่อยครั้งมากๆแต่ความเสียหายมันก็ไม่ได้เยอะไม่กี่อาทิตย์รัสเซียก็สามารถซ่อมแซมให้มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและหากข่าวในวันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมระบบ S-500 จะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่มันได้เข้ามาโลดแล่นอยู่ในสงครามแนวหน้าระหว่างสงครามรัสเซียและยูเครนตามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นรัสเซียและชาติตะวันตกประเมินกันไว้ว่าระบบนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นตัวฉกาจในการป้องกันภัยที่ดีมากที่สุดในโลกเลยนะย้ำอีกครั้งมันเป็นระบบที่ดีมากๆที่สุดในโลกมันจะเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนในการเพิ่มชั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งขีปนาวุธหรือจรวดที่ยูเครนได้มาจากชาติตะวันตกและสหรัฐซึ่งในชั่วโมงนี้มันถูกใช้โจมตีอย่างมากมายบนดินแดนของรัสเซียโดยที่ไม่กี่อาทิตย์ก่อนไม่ว่าจะเป็นฝูงเครื่องบินซู 57 ฝูงเครื่องบินล่องหนฝูงบินซู 34 เครื่องบินทิ้งระเบิดเรียกเลยว่าโดนถล่มกันทั่วหน้าทุกสนามบินทางนี้พลโทไคริโลบูนานอฟยังให้ข้อมูลเสริมอีกด้วยว่าเวอร์ชัน S-500 ที่รัสเซียนำเข้ามาประจำการที่ไครเมียในครั้งนี้เชื่อว่ามันจะเป็นระบบป้องกันภัยเวอร์ชันทดลองเท่านั้นนะครับผมที่จะเข้ามาปกป้องสะพานเคิร์กและมันจะถูกใช้งานได้ในการสกัดกั้นเป้าหมายภัยคุกคามแต่ศักยภาพก็จะไม่ได้ด้อยไปกว่าระบบ S-500 ที่ถูกออกแบบมาและนำไปใช้ในสงครามจริงๆหรอกนะตราบใดที่มันยังอยู่ที่นั่นมันก็จะมีการใช้งานอยู่เสมอเรียกเลยว่าในเวลานี้เป็นเวลาที่จะทดสอบอาวุธของชาติตะวันตกและความสามารถของยูเครนได้เลยนะครับผมนำ S-500 เข้ามาประจำการแบบนี้ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆฝ่ายเนี่ยก็มองไว้ว่า S-400 ของรัสเซียก็น่าจะเอาอาวุธของยูเครนอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าจากการที่ชาติตะวันตกเริ่มมีการส่งอาวุธอานุภาพสูงบรรดาขีปนาวุธพวกจรวดโจมตีระยะไกลเข้ามาและมีการอนุมัติให้ใช้อาวุธเหล่านี้ โจมตีบนดินแดนของรัสเซียได้ก็เพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นจะเห็นได้เลยว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ยสามารถเอาชนะระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 ได้หลายครั้งมากๆและไม่ต้องพูดถึง S-300 เลยในยุคนี้สำหรับศักยภาพในการทำงานเพราะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของยูเครนหรือแม้กระทั่งเจ้าภาพอย่างรัสเซียเนี่ยที่ออกเวอร์ชั่นรุ่นการปรับปรุงใหม่ S-350 ขึ้นมาในรุ่นใหม่ๆการใช้งานต้องบอกได้คำเดียวเลยว่า S-300 ในยุคนี้เอาอาวุธจากชาติตะวันตกหรือของรัสเซียเวอร์ชันด้วยกันเองเนี่ยไม่อยู่แล้วและที่น่าตกใจมากกว่าเดิมนั่นคือ S-400 ก็จะมีผลงานในทำนองเดียวกันเลยกับ S-300 ที่ไม่สามารถยับยั้งภัยคุกคามได้แบบ 100% เช่นกันเจอโดรนเจอขีปนาวุธเจอจรวดเข้าไปหลายๆลูกก็เอาไม่อยู่เช่นกันโดยสำหรับสะพานเคิร์กนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นยูเครนระบุว่าพวกเขามีการไปโจมตีสะพานแห่งนี้จำนวน2ครั้งหรือในบรรดาพื้นที่เขตใกล้เคียงท่าเรือเฟอร์รี่ฐานสนับสนุนกองทัพเรือรัสเซียในวันที่30พฤษภาคมก็ระบุว่ายูเครนเองได้มีการใช้ขีปนาวุธทางยุทธวิธีของสหรัฐอย่าง MGM 140 เลยนะครับผมเข้าไปโจมตีเรือ2ลำเป็นเรือยกพลขึ้นบกที่มันมีหน้าที่ในสงครามอย่างสำคัญยิ่งต่อการขนส่งกองกำลังทหารรัสเซียทุกอุปกรณ์ที่มุ่งหน้าไปยังแนวหน้าทางภาคใต้ของยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่สะพานเคิร์กมีการถูกทำลาย2ครั้งเรือเหล่านี้ก็มักจะถูกใช้งานอย่างหนักสำหรับการขนสรรพาวุธเพื่อไม่ให้ขาดตอนแล้วในการโจมตีในวันนั้นเนี่ยกระทรวงกลาโหมยูเครนก็มีการเผยแพร่ภาพถ่ายทางดาวเทียมภายหลังการโจมตีออกมาด้วยและไม่ใช่แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนับตั้งแต่สงครามกำเนิดขึ้นแคว้นไครเมียถูกยูเครนโจมตีต่ออาวุธที่สำคัญของรัสเซียบ่อยครั้งมากๆแน่นอนการโจมตีไครเมียได้ทุกครั้งจุดอ่อนของระบบ S-400 การทำลายเรือดำน้ำชั้นกิโลรุ่นสูงสุดของรัสเซียก็มีการนำกลับเข้ามาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งสำหรับความล้มเหลวของรัสเซียในการปกป้องสถานที่ที่สำคัญและในครั้งนี้หากระบบป้องกันภัยอากาศ S-500 ล้มเหลวอีกต้องบอกได้เลยว่าชาติตะวันตกยิ้มออกกันเป็นแถวอย่างแน่นอนเลยสำหรับความอ่อนแอของรัสเซียทั้งนี้หัวหน้าหน่วยข่าวกรองของยูเครนยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าสำหรับสะพานเคิร์กที่รัสเซียมีการส่ง S-500 เข้าไปคุ้มกันป้องกันในเวลานี้มันถือว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญเป็นยุทธศาสตร์ของรัสเซียและไครเมียอย่างมากๆในปีหนึ่งสะพานแห่งนี้เชื่อว่ามันจะทำเงินให้กับประเทศรัสเซียมากกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะเพราะแม้สะพานแห่งนี้จะมีเรื่องของการนำเข้าสินค้าจำนวนน้อยไม่ได้เยอะเหมือนกับแคว้นอื่นๆของรัสเซียแต่สำหรับพลเมืองพนักงานชนชั้นแรงงานแล้วสะพานแห่งนี้ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำคนไครเมียนั้นเข้าไปทำงานที่รัสเซียและจากการที่มันถูกทำลายไปในช่วงของเดือนตุลาคมปี 2022 และในเดือนกรกฎาคมปี 2023 ก็เป็นตัวบ่งชี้ได้เลยว่าสะพานแห่งนี้มีความสำคัญมากยิ่งที่ต้องมีการรีบปรับปรุงแก้ไขให้มันกลับมาใช้งานได้โดยเร็วที่สุดโดยสำหรับพ่อพระเอกของเรา S-500 นั้นมีชื่อเป็นภาษารัสเซียว่าโปเมเตหรือหากเป็นการเรียกขานของชาติตะวันตกก็จะขนานนามว่า S-500 Prometheus ซึ่งมันถูกออกแบบมาให้มีบทบาทในการป้องกันขีปนาวุธโดยเฉพาะเลยนะ โดยสำหรับความสามารถที่ตัวขีปนาวุธ S-500 นั้นมีระยะในการสกัดกั้นที่ไกลมากๆ คือพูดง่ายๆ S-500 เนี่ยไม่ใช่เป็นตัวสกัดกั้นบรรดาขีปนาวุธโดรนหรือจรวดธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับผม แต่มันคือขีปนาวุธที่เอาไว้ต่อสู้กับขีปนาวุธนิวเคลียร์โดยเฉพาะเลย ระยะในการสกัดกั้นเป้าหมายของมันเนี่ย 600 กิโลเมตรนะ และไม่น่าเชื่อว่า S-500 ตามคอนเซปต์ของรัสเซียระบุว่ามันจะเข้ามาแทนที่ระบบป้องกันภัยขีปนาวุธของรัสเซียอย่าง A135 อามูสุดแข็งแกร่งในยุคสมัยสหภาพโซเวียตที่ในอดีตนั้น ขีปนาวุธอามูจะมีการติดตั้งไว้ในไซโลใต้ดินเฉพาะแค่กรุงมอสโกเท่านั้นนะสำหรับรับมือภัยขีปนาวุธนิวเคลียร์ของชาติตะวันตกซึ่งปัจจุบัน S-500 เข้ามาแทนที่มาและหนำซ้ำเหล่าบรรดาตระกูลขีปนาวุธ S-300 S-400 ก็จะเป็นเพียงแค่กำลังเสริมในการสกัดกั้นภายในอากาศเท่านั้นอีกด้วยดังนั้น S-500 ถือว่าเป็นที่สุดของทางด้านเทคโนโลยีในด้านสกัดกั้นของรัสเซียณเวลานี้เลย และมันถือว่าเป็นตัวความหวังแห่งอนาคตของพวกเขานะ แต่เชื่อว่าสิ่งที่หลายๆคนจะสนใจนอกจากสิ่งนี้แล้วนั่นคือในเรื่องของราคานะครับผมที่ไม่น่าเชื่อว่ารัสเซียเคยออกมาให้ข้อมูลในว่าระบบ S-500 ของพวกเขานั้นมีราคามหาศาลมากๆ จากการประเมินในช่วงของปี 2022 วันที่เริ่มมีการบุกยูเครนมันมีราคาต่อหน่วยเนี่ยสูงถึง 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยมหาศาลมากถึง 88,000 ล้านทำเป็นเล่นไป เสียหายไปสักนิดหน่อยเนี่ยเงินหมื่นกว่าล้านก็หายไปเลย แต่ว่าราคานี้เนี่ยทุกคนก็อย่าลืมนะครับผมว่าในหนึ่งระบบเนี่ยมันก็จะมีรถถังยิงด้วย 1 คัน รถบัญชาการยิง 1 คัน รถเรดาร์1คัน รถติดตามเป้าหมาย 1 คัน นี่เป็นมาตรฐานเทคโนโลยีของรัสเซียในยุคใหม่สำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับผมคือองค์ประกอบของมันค่อนข้างจะมีเยอะอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน และตามข้อมูลระบุว่าการผลิตของ S-500 ปัจจุบันนี้ มีการใช้งานอยู่เพียงแค่1กองพันเท่านั้นเพราะแม้ในช่วงของปีก่อนหน้า รัสเซียจะมีการอนุมัติสร้างมันขึ้นมาใช้งานมากถึง 10 ระบบแรก แต่ด้วยสภาวะสงครามและการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกทำให้รัสเซียขาดแคลนทั้งในเรื่องของแรงงานและวัสดุในการก่อสร้าง S-500 มันจึงถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะหายากและมีความสำคัญอย่างมากๆต่อรัสเซียในแง่ของเทคโนโลยีอย่างสูงที่สุด ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะตั้งแต่มีการเปิดตัวใช้งานมันในช่วงของปี 2022 รัสเซีย มีการโชว์ศักยภาพของมันในการยิงขีปนาวุธครั้งแรกที่มีการเผยแพร่วิดีโอผ่านทางออนไลน์ เดือนกรกฎาคมปี 2022 เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะและปัจจุบันนี้ก็ไม่มีรูปภาพของ S-500 ออกมาอีกเลย เป็นการดำเนินการทดสอบยิงที่แคว้นอัสทราคัมเมืองทางตอนใต้ของรัสเซียและกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่า S-500 นั้น มีศักยภาพในการสกัดกั้นเป้าหมายแบบอัตราสำเร็จ 100% โดยที่ระบบดังกล่าวนี้จะมีระยะในการสกัดกั้นเป้าหมายที่ 480 กิโลเมตร และขึ้นไปทำลายเป้าหมายได้ที่ระดับความสูง 600 กิโลเมตรเหนือพื้นดินซึ่งถือว่าโหดมากๆ และพวกเขากล่าวว่า S-500 ซีรีส์แรกนั้น มันจะเข้ามาประจำการในกองทัพรัสเซียในตอนปี 2025 หรือในอีก 1 ปีข้างหน้าต่อจากนี้